สวัสดีครับผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า The Union เป็นเรื่องราวของคนงานก่อสร้างคนหนึ่งนะครับที่ถูกผลักเข้าสู่วงการโจรกรรมเพราะว่าคนรักเก่าสมัยมัธยมปลายได้พาเขาไปทำภารกิจของหน่วยข่าวกรองที่มีเดิมพันสูงลิ่วแล้วเรื่องราวของพวกเขาจะจบลงยังไงลุ้นระทึกขนาดไหนผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอิตาลีนะครับมีผู้คนมาใช้บริการมากมายแต่ในนั้นก็มีกลุ่มคนที่แฝงเข้ามาด้วยและคนกลุ่มนั้นก็คือสหภาพชุมชนข่าวกรองที่คอยสนับสนุนงานของพวก เอฟ บี ไอ อีกทีโดยมีทอมเป็นหัวหน้าผู้ควบคุมและสั่งการอยู่ที่กรุงลอนดอนและในทีมงานนี้นะครับก็มีล็อกหญิงสาวที่เป็นหัวหน้าทีมไล่ล่าและมีนิกฟาราเดย์เป็นผู้ตามจับคนร้ายโดยที่ทางสหภาพได้รับคำสั่งจาก ซี ไอ เอ ให้ตามจับมิเชลเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลของ ซี ไอ เอ ที่ทำตัวเป็นหนอนบ่อนไส้ขโมยข้อมูลลับสุดยอดไปซึ่งมันก็เป็นข้อมูลที่สำคัญมากและมิเชลนะครับก็ได้มาพักที่ชั้นหกของโรงแรมแห่งนี้พอล็อกเช็คทุกอย่างพร้อมแล้วเธอก็เดินหน้าให้นิกและทีมงานน่ะบุกเข้าไปในห้องของมิเชลแล้วก็จับตัวเขาไว้พร้อมกับกระเป๋าฮาร์ดไดรฟ์ที่บรรจุข้อมูลสำคัญที่ทาง ซี ไอ เอ ต้องการจากนั้นนิกและทีมงานนะครับก็จะพามิเชลไปขึ้นรถโดยจะมีรถมารอรับที่หน้าโรงแรมตามที่ล็อกได้สั่งการเอาไว้แต่ทว่าเพียงไม่กี่นาทีที่เขาได้พามิเชลออกไปนอกโรงแรมรถก็ได้เกิดระเบิดขึ้นทำให้คนขับรถเสียชีวิตและโรงแรมก็ได้รับความเสียหายทุกคนก็มึนงงกับเหตุการณ์นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าล็อกที่มีประสบการณ์มากเธอก็รู้ทันทีว่านี่มันมีการรั่วไหลของข่าวทำให้ฝ่ายตรงข้ามที่ต้องการข้อมูลนี้พยายามจะมาแย่งดักชิงข้อมูลนิกก็เลยจะไปทำตามแผนสำรองของล็อกนะครับโดยเขาได้พามิเชลไปออกที่ประตูอื่นแล้วก็ตรงไปยังคลองที่มีทีมงานไปรอรับอยู่แต่แล้วพวกเขาก็ถูกมือปืนแอบสอยทีละคนนะครับจนตายนิกก็เลยคุยทางโทรศัพท์ว่าจะพามิเชลบุกออกไปตามเส้นทางบนสะพานส่วนล็อกก็พยายามติดตามเข้าไปนะครับแต่เธอก็ถูกฝ่ายตรงกันข้ามมาสกัดเอาไว้จนไม่สามารถตามนิกได้ทัน จากนั้นนะครับขณะที่ทั้งสองคนยืนรออยู่บนสะพานก็มีมือปืนแอบยิงนิกจนเขาตกลงไปในน้ำทำให้กระเป๋ากระเด็นตกพื้นไปส่วนมิเชลก็ถูกยิงตายสักพักรถของคนร้ายฝ่ายตรงข้ามก็มาเอากระเป๋าข้อมูลไปได้ทำให้ ซี ไอ เอ ผิดหวังมากนะครับที่ทีมงานสหภาพทำงานครั้งนี้ไม่สำเร็จแล้วฉากก็ได้ตัดมาที่ไมค์นะครับที่กำลังนอนอยู่เขาถูกนิโคลคู่ขาที่เคยเป็นครูของเขาตั้งแต่ชั้นมัธยมปลายมาปลุกให้ตื่นหลังจากที่เขาได้หลับนอนกับเธอเมื่อคืนนี้และพอเขากลับมาบ้านก็ไปเจอกับแม่ที่ล่วงรู้ไปทุกอย่างแม้แต่เรื่องที่เขาแอบไปนอนกับนิโคลมาไมค์นะครับเขาเป็นพนักงานแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับช่างเหล็กเขาทำงานบนที่สูงกับเหล่าบรรดาเพื่อนๆผู้ใช้แรงงานแล้วคืนหนึ่งขณะที่เขาและเพื่อนกำลังกินดื่มกันตามปกติเขาก็ได้เจอกับบล็อกอดีตคนรักเก่าที่ไม่เคยเจอกันมานานตั้งแต่จบมัธยมไป ล็อกนั้นตั้งใจมาหาเขานะครับ แล้วพอทั้งคู่ได้เจอกันก็พากันไปดื่ม ล็อกก็เลยชวนให้เขาไปที่อื่นต่อ ไมค์ก็ดีใจนะครับ ที่ได้นั่งซ้อนบิ๊กไบค์แล่นออกไป ยังสถานที่ที่เขาและเธอเคยอยู่ด้วยกัน ทั้งคู่ก็กอดกันนะครับ แล้วพอเขาเผลอ เธอก็ได้แอบฉีดยาสลบนะครับ จากนั้นทีมงานของเธอก็มารับตัวเขาไปยังลอนดอน แล้วตอนเช้าพอเขาตื่นขึ้นมานะครับ เขาก็รู้ว่าตัวเองไม่ได้นอนอยู่ที่บ้าน แล้วล็อกก็เดินมาบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ลอนดอน เธอเป็นคนจับตัวเข้ามา ไมค์ก็บอกว่าเขาต้องรีบไปทำงาน แล้วพอเขาลงมาจากโรงแรมนะครับ เขาก็ไปเจอกับทอม หัวหน้าของล็อกที่มาดักรอเขาอยู่ แล้วทอมก็ได้แนะนำตัวนะครับ พร้อมกับล็อกที่เดินตามมา แล้วขณะที่ทั้งสามคนนะครับอยู่ในรถระหว่างทางเดินทางไปร้านอาหาร ทอมก็เล่าให้ไมค์ฟังว่าเขาและล็อกอ่ะทำงานที่สหภาพชุมชนข่าวกรอง โดยทำงานให้กับ ซี ไอ เอ แล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่พวกเขาอ่ะทำงานผิดพลาดครั้งล่าสุดที่อิตาลีให้ฟัง จนข้อมูลลับได้ตกไปอยู่กับคนร้าย เขาก็เลยต้องหาคนธรรมดาที่สามารถมาร่วมงานนี้ได้ เพราะมันจะได้ไม่เป็นที่น่าสนใจของฝ่ายตรงข้าม ล็อกก็เลยต้องลักพาตัวเข้ามานะครับ แล้วพอมาถึงร้านอาหาร ล็อกก็ได้โชว์รูปของมิเชล เจ้าหน้าที่วิเคราะห์ของ ซี ไอ เอ ที่ได้แอบลักข้อมูลสำคัญไป แต่ทว่าสุดท้ายมิเชลก็ถูกยิงตาย และข้อมูลลับก็หายไปด้วย จากนั้นทั้งสามคนนะครับก็ไปยังสำนักงานของสหภาพ ก่อนเข้าสำนักงาน ข้อมูลของไมค์ก็ถูกโชว์ให้เห็น ทำให้ไมค์ถึงกับงง แล้วล็อกก็ได้โชว์รูปของจูเลียตควีนผู้เปิดประมูลขายข้อมูลลับในลอนดอน ในนามของผู้ขายปริศนา ซึ่งข้อมูลเนี่ยจะถูกขายในตลาดมืดในอีกสองสัปดาห์ มันเป็นงานของไมค์ที่จะต้องเข้าไปทำงานกับทีมงาน และก่อนที่เขาจะเริ่มงาน เขาจะต้องถูกทดสอบทั้งร่างกายจิตใจและสุขภาพทั้งหมด ก่อนจะเข้ามาทำงานกับสหภาพ แล้วทอมก็ได้อธิบายนะครับให้เขาฟังถึงความสำคัญของข้อมูลที่ต้องไปเอาคืนมาเพราะว่ามันคือข้อมูลของคนที่ทำงานรับใช้ประเทศพันธมิตรตะวันตก เช่นพวกตำรวจ เอฟ บี ไอ รวมถึงสหภาพด้วย หากข้อมูลตกไปอยู่กับคนไม่ดี ก็จะทำให้เกิดความเดือดร้อน สหภาพก็เลยต้องหาคนมาร่วมงานที่เป็นคนธรรมดา มีประวัติดีและไม่สะดุดตากับฝ่ายตรงกันข้าม จากนั้นนะครับ ไมค์ก็ได้ถูกทดสอบความแข็งแกร่งกับผู้เชี่ยวชาญของสหภาพ ทอมก็บอกให้เขากลับไปตัดสินใจว่าจะรับงานนี้หรือเปล่าแล้วพอเขานะครับออกจากสำนักงานของสหภาพไป เราก็ตามมาคุยด้วย เพื่อขอให้เขาร่วมทำงานด้วยกัน แต่ไมค์ก็ดูเหมือนจะไม่อยากทำนะครับ เธอก็เลยส่งตั๋วเครื่องบินกลับบ้านให้เขากลับไปตัดสินใจว่าจะทำยังไง แล้วไมค์ก็ได้โทรไปหาแม่นะครับ แต่แม่ก็รู้ล่วงหน้าอยู่แล้ว ว่าตอนนี้ลูกชายอยู่กับบล็อก อดีตคนรักที่แม่ชอบเธอมากๆ แล้วก็สนับสนุนให้ทั้งคู่คบหากันต่อ แล้วฉากก็ตัดมาที่ล็อกนะครับ เธอกำลังครุ่นคิดว่าไมค์จะกลับมาทำงานด้วยหรือเปล่าแต่แล้วนะครับ เขาก็ได้เปิดประตูมาหาเธอแล้วก็บอกว่าเขาตกลงที่จะร่วมงาน เธอก็เลยพาเขาไปฝึกซ้อมอย่างหนักทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็ความกล้าหาญทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้ในการทำงาน จนเขาสามารถผ่านการทดสอบไปได้ด้วยดี แล้วสหภาพก็เรียกเขามาคุยนะครับ เพื่อมอบหมายงานชิ้นแรกให้ โดยมันจะมีการประมูลข้อมูลลับ และผู้ที่จะประมูลจะต้องจ่ายเงิน ห้า ล้านดอลลาร์พร้อมกับบัญชีธนาคาร เพื่อไปแลกกับอุปกรณ์เข้ารหัสพิเศษ ที่ผู้เข้าประมูลเนี่ยจะต้องไปรับอุปกรณ์ด้วยตนเองพร้อมกับเงิน ไมค์ก็พร้อมที่จะรับงานนะครับ แล้วฉากก็ตัดมาขณะที่เขากำลังเตรียมกระเป๋าเงินนะครับ เพื่อจะไปแลกกับอุปกรณ์เข้ารหัสพิเศษเพื่อใช้ในการประมูล ซึ่งก็มีทีมงานคอยดูอยู่ แล้วก็ติดต่อเขาอยู่ตลอดเวลา ส่วนล็อกก็คอยติดตามเขาอยู่ห่างๆด้วย และพอมาถึงที่นัด ไมค์ก็เจอกับทีมงานของผู้ประมูล ได้ส่งสัญญาณให้เขาไปแลกอุปกรณ์พิเศษแลกกับเงิน แล้วงานนี้นะครับ ก็มีคนร้ายฝ่ายตรงข้ามรู้ข่าว พวกมันก็เลยส่งคนตามไมค์ไป แต่พอล็อกเห็นเข้า เธอก็รีบติดต่อกับไมค์นะครับ แต่ก็ติดต่อเขาไม่ได้เลย ไมค์ถูกคนของจูเลียตควินพาไปยังผับแห่งหนึ่ง ล็อกก็เลยเร่งให้ทีมงานช่วยเหลือและก็ติดตามเขาไปนะครับ แต่พวกเขาก็คลาดกัน ไมค์ได้เข้าไปในผับ ทีมงานของจูเลียตควินก็ได้แอบติดโทรศัพท์ไว้กับโต๊ะที่เขานั่งอยู่ แล้วจูเลียตควินก็ได้คุยโทรศัพท์กับเขา เพื่อให้เขาเอาเงินไปให้ที่ห้องน้ำเพื่อแลกกับเครื่องเข้ารหัส โดยมีริกกี้สมุนของเธอเป็นคนรับและก็นับเงิน แล้วไมค์ก็ได้ทวงเครื่องเข้ารหัสนะครับ จูเลียตควินก็เลยบอกว่ามือถือที่เขาพูดอยู่นั่นแหละ มันคืออุปกรณ์เข้ารหัส จากนั้นนะครับ เขาก็เดินออกมาจากผับด้วยรอยยิ้ม แต่เขาก็มาเจอล็อกที่กำลังต่อสู้กับพวกคนร้าย ที่มาดักรอชิงเครื่องเข้ารหัสอยู่ เธอบอกให้ไมค์หนีไปก่อน พอเขาหนีไปนะครับ ก็มีคนร้ายอีกกลุ่ม ตามไปเพื่อแย่งชิงอุปกรณ์เข้ารหัส พวกเขาได้ต่อสู้กัน จนไมค์พลาดท่าทำโทรศัพท์ตกน้ำไป แต่ว่าล็อกนะครับก็มาช่วยเหลือได้ทัน เธอซัดหัวหน้าของคนร้ายจนตาย จากนั้นทางสภาพก็ขับรถมาช่วยทั้งคู่กลับไป และระหว่างที่อยู่ในรถ ไมค์ก็ได้ส่งโทรศัพท์เข้ารหัสที่ตกน้ำมาให้กับโฟร์แมน เจ้าหน้าที่ของสหภาพที่ดูแลด้านเทคนิค และพอมาถึงสำนักงานนะครับ โฟร์แมนก็บอกว่าโทรศัพท์ที่ไมค์เอามามันเสียหายเพราะว่าตกน้ำ ส่วนล็อกก็เอาอาวุธปืนของกลางของคนร้ายนะครับมาให้ทอมหัวหน้าของเธอดู เขาก็บอกว่ามันเป็นปืนของพวกรัสเซียที่คนร้ายส่งมาดักฆ่าพวกที่จะเข้าประมูลข้อมูลลับ ขณะที่ไมค์ก็ออกอาการเซ็งนะครับ ที่ทำงานครั้งแรกก็ล้มเหลวซะแล้ว แล้วต่อมานะครับสำนักงานสหภาพก็มีการประชุมกันว่ามีข้อมูลรั่วไหลทำให้ฝ่ายตรงข้ามมารู้ ทอมก็เลยพูดขึ้นว่าเขามั่นใจว่าทุกคนในห้องประชุมนี้ไม่มีหนอนบ่อนไส้อย่างแน่นอน มันมีกลุ่มคนอีกตั้งห้ากลุ่มที่อยากจะได้ข้อมูลนี้โฟร์แมนก็บอกว่าเราไม่สามารถไปประมูลได้ เพราะเราไม่มีอุปกรณ์เข้ารหัสแล้ว เราก็เลยเสนอนะครับว่าพวกเราน่าจะไปขโมยอุปกรณ์จากห้ากลุ่มที่เหลือ ซึ่งทอมก็เห็นด้วย จากนั้นเขาก็บอกให้ทุกคนไปพักผ่อนก่อน เพราะว่าการประชุมจะเริ่มขึ้นในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วฉากก็ตัดมาที่ไมค์นะครับ ที่กำลังนั่งเครียดอยู่ที่ร้านเหล้า เขาเฝ้าดูข้อความของรอนนี่เพื่อนรัก ที่กำลังจะแต่งงาน และเขาก็ได้เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวด้วย พอดีตอนนั้นเราก็ได้เดินมาหาเขานะครับ ไมค์ก็บ่นว่าเขาเสียใจที่ทำงานผิดพลาดในครั้งแรก แต่เราก็บอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขา เขาก็เลยขอให้เธอช่วยไปพิสูจน์ให้สภาพเห็นอีกสักครั้ง ว่าเขามีความสามารถจริงๆ เราก็ยิ้มออกมานะครับ แล้วก็บอกว่าเธอยินดีจะให้โอกาสกับเขาเสมอ แล้ววันต่อมานะครับในที่ประชุมสหภาพก็มีข้อมูลว่า ห้า กลุ่มที่จะร่วมประมูลก็ประกอบไปด้วย จีน เกาหลีเหนือ รัสเซีย ซีเรีย และก็ไอร์แลนด์ ซึ่งทอมนะครับก็เลือกที่จะไปขโมยอุปกรณ์จากกลุ่มของเกาหลีเหนือ ที่น่าจะง่ายที่สุด เพราะว่าไม่ต้องลงทุนอะไรมาก ที่จะจ้างทหารรับจ้างจากพวกรัสเซีย และในข้อมูลนะครับยังบอกอีกว่าพวกเกาหลีเหนือกบดานอยู่ที่คฤหาสน์ว่างแห่งหนึ่ง ทอมก็เลยแบ่งกลุ่มให้ไปทำงานนะครับ โดยไมค์จะมีโอกาสแก้ตัวใหม่ ให้เขาออกไปทำงานร่วมกับบล็อก โดยมีอาทิน่าคอยดูกล้องวงจรปิดให้ แล้วทั้งหมดนะครับก็เริ่มลงมือไปขโมยอุปกรณ์ อาทิน่าก็อยู่ในรถคอยดูกล้องวงจรปิด พอพร้อมแล้ว เธอก็ส่งสัญญาณให้ทีมงานบุกทันที จนพวกของสหภาพได้เข้าไปต่อสู้และก็สามารถยึดอุปกรณ์ถอดรหัสมาได้ เราก็รีบโทรแจ้งอาทิน่านะครับ แต่เธอก็ไม่ตอบอะไรกลับมา ทุกคนก็เลยวิ่งไปที่รถควบคุมจนไปเจอว่าอาทิน่าถูกฆ่าตายไปแล้ว และที่สำคัญที่ตัวของเธอก็มีภาพที่อยู่ของสำนักงานสหภาพด้วย ล็อกนะครับก็เลยรีบโทรแจ้งกับทางสำนักงาน ว่าแผนของเราอะรั่ว ให้ทุกคนรีบออกจากตึกทันที เพราะตึกมันกำลังจะระเบิด แล้วภาพก็ได้ตัดมาบนรถที่ทีมงานนั่งอยู่นะครับ ทอมก็แจ้งว่าสำนักงานของเราอะระเบิดเสียหายเกือบหมด ขอให้ทุกคนอะแยกย้ายแล้วก็รอคำสั่ง ส่วนล็อกก็ให้พาไม้ไปยัง safe house ของเธอ แล้วทั้งคู่ก็ได้อยู่ด้วยกันนะครับ เช้าวันต่อมาก็มีรายงานข่าวว่าระเบิดที่เกิดขึ้นน่ะน่าจะมีสาเหตุมาจากไฟฟ้าลัดวงจร เธอก็เลยบอกให้ไม้อะรีบไปทำงานก่อน พอทอมมาบอกว่าจะมีการประมูลในเวลาหกโมงเย็น เธอก็เลยพาเขานะครับแอบมาทำงานที่สำนักงานแห่งใหม่ และที่นั่นทอมกับโฟร์แมนก็กำลังติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารจนสามารถใช้งานได้ และพร้อมที่จะเข้าประมูลทันหกโมงเย็น และพวกเราก็น่าจะแกะสัญญาณของจูเลียตควินได้ตอนเริ่มประมูล ไมค์ก็บอกว่าราคาประมูลน่ะน่าจะสูงมากๆแน่ จากนั้นนะครับแคมเมรอนเจ้าหน้าที่ของ ซี ไอ เอ ก็เข้ามาแล้วก็บอกว่าทางสหรัฐอ่ะมีเงินที่จะร่วมประมูลในครั้งนี้ ขอแค่ให้ทุกคนช่วยกันเอาตัวจูเลียตควินผู้เปิดประมูลแล้วก็เอาข้อมูลลับกลับมาให้ได้ก็พอ แล้วต่อมานะครับล็อกกับไมค์ก็ได้เตรียมตัวให้พร้อม ขณะที่ทางสำนักงานก็ได้ใช้อุปกรณ์ที่ขโมยมาเข้าไปประมูล และพอการประมูลเริ่มขึ้น โฟร์แมนที่ดูงานด้านระบบไอทีนะครับก็ทำการเชื่อมสัญญาณกับจูเลียตควินที่กำลังทำการประมูลอยู่ จนการประมูลน่ะต่อสู้ราคากันอย่างดุเดือด จนไปถึงราคาที่สูงสุดของ ซี ไอ เอ แล้วแล้วตอนนั้นเองนะครับโฟร์แมนก็สามารถตรวจจับตำแหน่งของจูเลียตควินได้ เขาบอกล็อกกับไมค์ว่าจูเลียตควินน่ะอยู่บนดาดฟ้าของตึก ทั้งคู่ก็เลยไปจับตัวเธอได้ในที่สุดนะครับ แล้วพอล็อกพาเธอมาพร้อมกับกระเป๋าข้อมูลลับไปยัง safe house แต่ทว่าไม่นานก็มีคนมาเคาะประตู และคนที่มาเซอร์ไพรส์เวลานี้นะครับ กลับเป็นนิกที่ถูกยิงตกน้ำไปในตอนต้นเรื่อง และพอเธอได้เจอกับนิกนะครับ เธอก็ถึงกับงง นิกก็บอกว่าเขาว่าถูกยิงตกน้ำแต่ว่าไม่ตายเพราะว่ากระแสน้ำอ่ะพัดเขาออกไปยังมหาสมุทร และที่เขามาที่นี่ก็เพื่อจะบอกว่าทอมหัวหน้าของพวกเราอ่ะเป็นหนอนบ่อนไส้ อย่าให้ข้อมูลลับไปเด็ดขาด แต่ควรเอาไปให้คาเมลอน เจ้าหน้าที่ของ ซี ไอ เอ แทน แล้วเขาก็ได้นัดส่งมอบข้อมูลลับที่สะพานแห่งหนึ่งไว้พรุ่งนี้เช้าแล้ว แล้วตอนนี้นะครับ ไมค์ก็เพิ่งจะรู้ว่าล็อกกับนิกอ่ะเคยแต่งงานกัน ทำให้เขาอ่ะไม่พอใจเธอมากที่มาหลอกเขา และก่อนจะกลับนะครับ นิกก็บอกว่าเขาจะดูแลและจัดการจูเลียตควินให้เอง แล้วหลังจากนั้นนะครับ ระหว่างเดินทางไมค์กับล็อกก็มีปากเสียงกัน เรื่องที่เธอแต่งงานกับนิกแล้วไม่ยอมบอกเขา ไมค์ก็เลยขอลงจากรถนะครับ แล้วก็ไปนั่งดื่มที่ร้านเหล้าคนเดียว แล้วพอถึงเช้าวันต่อมา ล็อกก็เตรียมกระเป๋าข้อมูลลับจะไปส่งให้กับคาเมลอน เจ้าหน้าที่ของ ซี ไอ เอ ตามที่นิกได้บอกเอาไว้ แต่เธอก็ไม่เจอนิกนะครับ จนนิกก็โทรมาบอกว่าเขาอ่ะไม่ได้ไป แต่เขากำลังหลบหนีพร้อมกับข้อมูลลับอยู่ เขาต้องหาทุนก้อนหนึ่งเพื่อใช้ในการหลบหนี โดยเขาได้ไปรับงานกับพวกอิหร่าน ในการขโมยข้อมูลลับจากเธอ ซึ่งเขาและจูเลียตควีนน่ะได้ร่วมมือกันทำงานนี้ แล้วตอนที่ไมค์เผลอ เขาก็ให้จูเลียตควีนน่ะรีบไปสลับกระเป๋า และเขานี่เองแหละ ที่เป็นหนอนบ่อนไส้ของสหภาพ เขาหลอกเธอว่าทอมเป็นไส้ศึก เพื่อให้เธอหลงเชื่อ แล้วก็หลอกคาเมลอนเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ให้มารับข้อมูลจากเธอไป แล้วจากนั้นไม่นานนะครับ ทาง ซี ไอ เอ ก็มาจับเธอ เธอกับไมค์ก็เลยถือโอกาสหลบหนีไปด้วยกัน เธอบอกเขาว่าเราต้องไปตามหานิกให้เจอ ซึ่งเธอได้แอบติดเครื่องติดตามตัวเขาไว้แล้ว แล้วก็รู้ด้วยว่าตอนนี้นิกอยู่ที่ประเทศออสเตรีย ไมค์นะครับก็เลยโทรหาเพื่อนสนิทที่ทำงานเกี่ยวกับการส่งสินค้าที่สนามบิน ให้พาเขาไปพร้อมกับตู้คอนเทนเนอร์ที่จะไปออสเตรีย จนทั้งคู่สามารถเดินทางออกจากลอนดอนได้สำเร็จ ขณะที่ทอมก็ถูก ซี ไอ เอ จับตัวไปขังเหมือนกัน และพอทั้งคู่นะครับมาถึงออสเตรียแล้ว พวกเขาก็สะกดรอยตามนิกอย่างเงียบๆ ล็อกได้ใช้กล้องส่องทางไกล ส่องเห็นนิกและจูเลียตควีนอยู่บนเรือสำราญด้วยกัน พวกเขานัดซื้อขายข้อมูลกับชาวอิหร่าน แต่ว่าล็อกก็เข้าไปขวางครับ แล้วก็ให้ไมค์เอากระเป๋าข้อมูลลับไปก่อน ทำให้บอดี้การ์ดของนิกนะครับไล่ตามเขาไป ส่วนจูเลียตควีนพอเห็นท่าไม่ดี เพราะว่าคนซื้อข้อมูลก็ไม่เอาด้วยแล้ว เธอก็เลยถือโอกาสบอกเลิกกับนิกแล้วก็จากไปทันทีเหมือนกัน นิกก็พยายามหนีล็อกนะครับ แต่ก็ถูกเธอตามล่า ส่วนไมค์ก็ถูกพวกของนิกไล่ตามชิงกระเป๋าข้อมูลอย่างไม่ลดละ จนล็อกต้องเข้ามาช่วยและก็สามารถยิงสมุนของนิกตายไปจนหมด แต่ว่าตอนนั้นนะครับ ก็มีรถของพวกอิหร่านที่จะมาติดต่อซื้อข้อมูล ก็มาแย่งข้อมูลด้วยเหมือนกัน พวกมันไล่ล่าไมค์แล้วก็เกือบจะแย่งกระเป๋าไปได้ แต่นิกก็ขับรถตามมาแย่งกระเป๋ากลับไปได้ก่อน ทำให้ล็อกกับไมค์นะครับ ก็ต้องขับรถตามล่านิกเพื่อเอากระเป๋ากลับคืนมาให้ได้ จนทั้งคู่ไล่ตามนิกไปจนถึงสะพานเทียบเรือ เพราะว่านิกกำลังรอเรือให้มารับ แล้วตอนนั้นเองล็อกก็ได้ยิงนิกจนตายนะครับ แล้วก็เก็บกระเป๋าข้อมูลกลับมาจนได้ และพอเวลาผ่านไปที่งานแต่งงานของลอนนี่ที่มีไมค์เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวด้วย และสิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือ เขาได้มาเจอล็อกที่งานนี้เหมือนกัน ทั้งคู่วางแผนชีวิตร่วมกันนะครับ และยิ่งกว่านั้น พวกเขาก็ได้พบกับทอมที่ให้ไมค์ไปทำงานชิ้นใหม่ของสหภาพ แล้วหนังก็ได้จบลง แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดสี่ คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาท แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ